Mage เราไม่มาแต่ mage มันมา
เน็ตเรามาแล้วแต่เธอเน็ตหลุดเมื่อกี้อ่ะ
เอาเหรอ
เอ้ยกลับบ้านกลับบ้าน
ก็กันเธอเนี่ยคีบไม่มียังจะตีป้อมต่ออีก
<laughs>
เออ ทีมงานคุณภาพเฮ้ยไม่ตายวะได้ไงอ่ะ
อดทนนิดนึง ถอยนะถอยนะถอยนะ อืมต้องชนะแล้วแหละ
อืมอย่างน้อยก็ได้ดาวคืนนะ
เออ ชอบแบบ อี ดี เอ็ม อะไรเงี้ยมากกว่า
อ๋อไปตืดๆเลยนะ
เออแนวนั้นแหละ
ต้องเล่น support ใช่ไหมเนี่ยตัวอะไรดีวะ ที่มันเล่นกับแวนได้แต่ก็ต้องพอมี damage ด้วย
อุ้ยแย่แล้ว
อะไรอะ
เธอเปิดทีมเล็กหรือเปิดทั้งทีม
เปิดทีมเล็กดิ มีตี้แค่สองคนเองอะเปิดทำไมทีมใหญ่ ทำไมเก็บ
เชื่อก็เปิดทั้งทีม
เอา ไปครับอ๋อมีหน้าละมันตอบ
เขาได้ยินหมดเลย เออกูว่าอยู่เอ้าทำไมมันตอบทำไมมันได้ยินวะ
โอ้โห
เชี่ยเอ้ย
เออก็ว่า กดตี้สองมาไม่ใช่เหรอว่าทำไมมันตอบ
ก็ว่าอยู่
มันจะดีเหรอ
ทำไมอ่ะ
ก็ได้เอาไปด้วยก็ได้
เชี่ยเอ้ยทำไมมันได้ยินวะ
อ๋อก็ว่าทำไมสัญญาณมันเป็นแบบขาดขาดหายสงสัยเป็นเพราะตีเล็กตีใหญ่หรือเปล่า
อะไรนะ
เธอเปิดไมค์ทีมใหญ่ไงเขาเปิดไมค์ทีมเล็กมันเลยพูดกันไม่ค่อยได้ยินนะ ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่า
เออใช่ใช่ความเฮี้ยที่แท้ทรูเปิดไมค์แล้วก็คือเขาได้ยินหมดเลย
แล้วก็ไปครับทันที
เออ เออกูก็ว่าอยู่เอ้าทำไมมันตอบได้วะ
เอาจริงน่าจะต้องเล่นอาดูอินนะตาเนี่ย จะได้ตามเช็ดตามกวาดให้แวนได้
โอ้ยเฮี้ยเอ้ยกูตุยกูตุย นั่น
เธอยังเปิดทีมใหญ่อยู่ใช่ไหมเนี่ยหรือว่าเปลี่ยนละ
ไม่ไม่เขาเปิดทีมเล็กนี่ตอนเนี้ยเขาเปิดทีมเล็ก
อ๋อ
คุยแค่เราอ่ะ เขาก็เลยบอกว่าให้เปิดไมค์ก็แบบเออถ้ามึงจะมาพิมพ์อย่างนี้ก็คือมึงเปิดไมค์เถอะ ไม่
อุ้ย
ไม่
ลองโควิดเอ๊ะทำไมมันกระตุกวะ โอ้โหปิงขึ้นรัวๆเลยยังไม่ลงเลยเนี่ย
โอ้ยแย่แล้วแย่แล้วโดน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 
ต้องเปิดเน็ตมือถือจะหลุดไหมเนี่ยแป๊บนึงนะ
นั่นสิ เนี่ยเขาก็กระตุกชิบหายวายวอดเลยตอนนี้
เอ้า <laughs> โอ้
ไปเกี่ยวมาไม่แม่นสักที
ไม่โดนเกี่ยวพลาดเฮ้ยเปลี่ยนเน็ตแล้วทำไมมันยังกระตุกวะเล่นไม่ได้นะแบบเนี้ย
เขาก็กระตุกเหมือนกัน เมื่อกี้ร้อยกว่าแดง
อืมเป็นเพราะอะไรวะเมดเราไม่มาแต่เมดมันมา
เน็ตเรามาแล้วแต่เธอเน็ตหลุดเมื่อกี้อ่ะ
เอาเหรอ อุ้ย
อุ้ยดูเม็ดกูวิ่งอยู่เลยเฮ้ยขอตั้งใจเล่นก่อนนะครับ
เออมึงตั้งใจเล่นสักทีเถอะ อยู่ข้างบนไม่ได้ลงมาช่วยใครเลยแหละ ถ้าว่างพิมพ์ขนาดนี้ก็ลงมาหน่อยเถอะ
โอ้ยกูท้อดูดูทรงแล้วน่าจะแพ้แล้วเนี่ย
เฮ้ยน่าจะไหวนะ เราแค่กระตุกเฉยๆสู้มันไม่ได้ ค่อยๆเล่นไปรอซาต้าบินชนะเลยจริงๆให้มันได้บินก่อน
รอของเขาอีกเว็บหนึ่งก่อน
โอ้โอมา วัดเดอะดวง เอ้าทำไมกดแล้วตีไม่ตีนะโหแล้วจอขึ้นฟ้าด้วย
โอ้ย เออ เหมือนกันไม่รู้ทำไมแพ้ชัวร์เลยดูแลว
ปล่อยคลิปเข้าดีไหมยอมยอมแพ้ไป
ตายตายตายยอมแพ้เธอตายนี้โอ้ย
โอ้โห
ไอ้นี่ไม่เข้าเลยว่ะตีแท้งตีมันไม่เข้าเลย
เอ้าเราเปิด Wi-Fi อยู่มันก็เลยใช้โอ้โห ปิดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
มันใช้ร่วมเหรอ
อืม อะไรวะเนี่ย อ้าวเด้งเลยเผลอแตะก็
เปลี่ยนเน็ตดิเปลี่ยนเน็ตก่อน
ใช่ใช่ งั้นไปเลยแล้วกัน หุย โดนแย่ง carry แบนอะไรดีน้องยู
น้องเย่เบียนไปแล้ว
ได้เล่นไหมเนาะ carry อาจจะกด support ไปก่อนแล้วกัน อยู่ไหนวะอาดูอิน
กดให้กูเถอะ please กดให้กูเถอะขอร้อง
กด carry เลยกดเลยสิ
ขอร้องล่ะ
อยากเล่นไม่ใช่เหรอโอ้โหอะไรวะมันป่าได้ไหมเนี่ยไอเนี่ย support โอเค ป่าให้ก็ได้ปะ เอาโอเคได้ก็ได้ support ก็ได้เอาหนาๆไหมหรือว่าเอาบางหน่อยแต่แรง
เอาหนาๆไว้ก่อนเถอะไว้รับ damage แทน
อ่าเฮ้ยงั้นนี่เลย ควายธนูหนาๆ
ควายธนู
เฮ้ยเปิดมาดีว่ะเกมเนี้ย อ้าวเพิ่งมาเห็นแบบด้านล่างไม่ดีแล้วงี้ ลงไปช่วยเขาก่อน
ตายตาย
โอ้โห เฮ้ยได้คืนได้คืน แจมอยู่ได้ป่ามัน อุ้ยไม่ถึงเขาสั้นขวิดไม่โดน
โอ้ตาย ไปไปกลับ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 มันมาแล้ว
เฮ้ยป้อมไม่แตกหรอกยังไม่ถึงห้านาทีเลย
โอ้เพิ่งหนึ่งนาที
โหดเกิน
โอ้ยป้อมตี
ไปยืนวัดหน้าป้อมขนาดนั้น
อยากขอใจ
อุ้ยเฮ้ยถอยถอยถอยด่วนๆถอยด่วนๆโอ้โหทำไมเอาสปิน
ถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว อู้ เอากูในป้อมเลยนะ
ทำไมเอาสปินมาไม่นั่งไม่เอาฟิกเกอร์
ฉันขอโทษ
มันจะวิ่งหนีไม่ทัน <laughs> มันจะตีนแตกเอา
สี่คูณร้อยไปเลยดิ
เฮ้ยได้ได้ได้มาหน่อย อืม ได้ปะ โอ้โห
อุ้ยเกือบ
เกือบตาย
ตายได้ยังไง
ตีไม่เข้าหรอกยังไม่ห้านาทีเลย
ตีให้มันลงนิดนึงก็ยังดี ได้อยู่เหรอ
โอเค
เอ้ยกลับบ้านกลับบ้าน
ก็กันเธอเนี่ยคีบไม่มียังจะตีป้อมต่ออีก
<laughs>
โมทอสผู้เสียสละ
เออ
ว่าสักพักแม่งเสียป้อมแน่เลยวะ ข้างล่างวุ่นวายมากอะ เขาสละ carry ให้เธอเลยนะ
ฮะ เออเดี๋ยวลงไปช่วยแหละ
<laughs> อยู่บนนี่แหละไม่ต้องไปไหนหรอกเป็น carry ฟาร์มแล้วแบกเพื่อน
ไม่ไงหลังๆไง
เฮ้ย อุ้ยสวยโคตร อือขอรัดอีกทีนึง
double kill ไปเลย
อุ้ยสวยอีกแล้วสุดยอด
เอาไปเลยเอาไปเลย
โอ้โห
รัว
เอาวะตานี่มาโคตรสวยเลย
จัดไปสามแล้วเหรอ
เอา
ๆเอา
พอละมั้ง
อุ้ย <coughs> รีบรีบรีบใจไม่สู้ละ
อ่ะกลับด้วยทางไม่มีอันติคิกซี่
ขอกลับไปนอนก่อน ลิงกูฟาร์มไหวไหมเนี่ย
เอาเป็นไรตายอ่ะ
เออ
เฮ้ยทางมันมีแปดตัวเหรอว่าทำไมมันโผล่แมปกันพึบเลยอ่ะ
โอ้ยตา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 ยกูตายตายแล้วตายแล้ว นี่ไง
โอ้โหไม่ทันเลย
มาช้าเกินไปแหละ
ขอโทษ แต่ทางมันเยอะจริงนะฝั่งเราไปไหนหมดวะ
ฝั่งเรามันแยกกันไง
เหมือนดังเรื่องเธอกับฉัน
นั่น
ลิงลพบุรี
ลิงกูก็คือฟาร์มไม่ไหวเลย
ป่าเขาโผล่ตลอดนะป่าเราไม่เคยโผล่
ลิงกูคือตายก่อนโดนอเลนตีตาย
นะไม่ตีคีมนะยืนรอ ขอสักตัวแล้วกันนะ
เออกำลังไปเราแป๊บต้องได้ป้อมบนแล้วแหละ มาป้อมบนต้องได้
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวลงไปกลางๆก่อน
เออไปไปกลางไป
อุ้ย
ตาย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 
มันไปกันทันเหรอ
ตาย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 
มันขึ้นไปกันทันเหรอหรือว่าไง
โอมามาทัน
เอา
สโลตรงโอมานี่แหละแล้วมันก็ คีร่ามาหรือเปล่า
ก็เลย ก็เลยเจอมันยกหน้า
เออ จูคิด
ฝั่งมันเติมมันดีดี
เออดิฝั่งเราไปอยู่ไหนหมดวะ
เหมือนดังเรื่องเธอ
หิวข้าวจัง
เอาตัดบนงี้เลยเหรอ
ไปช่วยล่างก่อนไม่ช่วยเพื่อนเหรอ
อืมบนโดนหนักเลยว่ะเอาไงดีไปบนกลับไปล่าง เอาไปบนแล้วกัน
เอออยู่บนเดี๋ยวอยู่ล่างกับมอทอเองมันอยู่ตัวเดียว
โอเค ก็เบลสิบอยู่นะลิงอ่ะ
ก็ใช่มันก็สิบแต่ว่ามันแบบมันตายเร็วไง กำลังไปจ้าเราแป๊บนึงจ้า
สวนได้จัดเบิ่มเบิ่ม โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห โอ้โห
อีหยังนี่
โอ้ฝั่งเราดักอยู่ โอ้โห เมนเอ้ยอะไรกันวะเนี่ย
เอาวะนี่เราก็ได้เปรียบอยู่ป้อมเรา แล้วคิวแบบ ไม่ไหวอะ เราไปเอาคีร่าปะ
แล้วทำไม carry เดินนำแทงมานะ
เออดีก็ว่าอยู่
อืม นะเคลียร์เลนแล้วกัน โอ้โหมันทำท่าจะมาบนสี่ตัวอีกแล้วว่ะ เป็นอะไรกับแบนวะฝั่งเราเงินนำนะ
รวมกันหน่อยครับ
แค่มันเล่นกันแบบ เห็นแก่ตัวเฉย ปล่อยเพื่อนตาย นะครับเปิดให้ โบ โบ อุ้ย
เอากูอีกแล้ว กูตายอีกแล้วเหรอ
เอ้าติดคือ เราดูลิงเราทำอะไรอยู่ไปแยกดัน ทีมงานคุณภาพตาย
อดทนนิดนึง
ได้อย่างไร
ถอยนะถอยนะถอยนะ
ตายแล้ว อุ้ยอาเลนนี่ก็เอาสปินมาเหมือนกันนะเนี่ย สับตีนแตก อุ้ย ถามจริงๆเลยคิดยังไงเอาสปินมาวะเฮ้ย
เอาเลยเอาเลยได้เปล่า
พอ nerf จนไม่เหลืออะไรแล้วมีจะเล่นอีกเหรอ เฮ้ยสวยติด ulti พอดี สะดุ้งไฟเลยเพน
Thank you for support me คีล่าเอากูแล้ว
เฮ้ยไหนไม่มี
ดูทรง
ไม่มีใครมาล้วงซะหน่อย
ก็ขยันตีกูจังเลยอ่ะ
มามานี่นี่ตีป้อมนี่
ขอ
เพนตายแล้วมันล้วงเธอไม่ได้แล้ว เฮ้ยคีล่ามา
คีล่ามาแล้วเอากูแล้วเอากูแล้ว
ล้างแล้ว ฟันด้วย เอ้าตาย
นั่นกูตายปะนี่
<laughs> ทำไมตายมาล้าง
กูตายได้ยังไง
อุ้ย
กูตายได้ยังไง
จะตายตามไหมเนี่ย
ใคร
จะตายตามไม่ได้
ใครตีกู
เอองัด เออ
อืมต้องชนะแล้วแหละ
อืมอย่างน้อยก็ได้ดาวคืนนะ
เออ ไม่คืนหรอกเขาตกมาตอนแรกขึ้น
เออว่ะ
สองป่ะวะ
มันดาวขึ้นเนี่ยเนาะ ต้องได้อีกดาวหนึ่ง
สองหรือสามวะเมื่อกี้สามเออเมื่อกี้ขึ้นสองตอนนี้ อยู่สามเหมือนเดิมแล้ว
ไม่น่าเกี่ยวมั้ง
อัปเดตอะไร
มันขึ้นว่ากำลังอัปเดตโทรศัพท์
อ่ะชิบหายอัปเดตอะไรตอนนี้
เกี่ยวปะวะ
ไม่เกี่ยวหรอก
เอาเหรอ
อยากขึ้นคอนบ้างอ่ะเมื่อไหร่ช่วยปั่นหน่อยดิ
ไม่ขี้เกียจเล่นเองเดี๋ย
เออ